วันนี้มา ภูยอดจ้านะครับ วิวสวย มีเมฆมีภูเขาไว้นั่งดู เมฆสวยครับวันนี้ แดดไม่ร้อนสวยมาก สวยมากครับ บริเวณก็น่านั่งครับ นั่งแบบสบายๆ ให้ดูนะครับนี่ครับ มีเก้าอี้ให้นั่ง แต่ ด้วยโควิดครับคนเลย มีน้อยครับแต่ก็มีพอมีอยู่ นะครับนะครับ บรรยากาศ นะฮะ บรรยากาศ บรรยากาศ นี่ก็เป็นที่สั่งของนะครับ เนี่ย อ่าน้องก็เอามาให้เลยน้อง <laughs> เนี่ยครับ อ๋อต้นไม้ใบหญ้าคาเฟ่ครับ บรรยากาศ คือที่นั่งพัก ก่อนไม่ก็มีก็สบายสบาย ไม้ใบหญ้า มาเป็นครั้งที่สามนะครับ นี่ครับ คู่ใจมาด้วย
มาเข้าปากเอ้ยเอ้ยว้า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 ย
เนี่ยครับวันนี้มากิน โอเค
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ